ห่วย หน้าเฮาบ่น้อนี่เนาะ ปาด แม่ม เกลี้ยงไม่ลอย <laughs> อย่าจื่อเกลี้ยงไม่ลอยเลย เนี่ย เห็นบ่ โอ้ย กลับมาเมื่อยๆ จากเพชรบูรณ์ หน้าตาคร่ำเครียด แทนที่สิหมอง แทนที่สิหม่นนี่ ใสติ๊งหมดแล้ววะ เนี่ย แอปอะ เนี่ย แอปเขาเฮ็ดมานี่ เบิ่งติล่ะทุกมุม แอปเขาเฮ็ดมา มาตั๋ว ตั๋วหมดเจ้าแล้ว ตั๋วหมดเจ้าให้ชื่นชมว่าซั่นน่ะ เบิ่งความเป็นจริงนั่นน่ะ เบิ่งบ่ได้พู้นแหล้ว เนี่ย เฮ็ดให้คนมันติดภายนอก เนี่ย แอปพวกนี้มันสร้างให้คนมาติดภายนอกแล้ว เห็นบ่ เนี่ย มันบ่แม่นไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนี่นะ มันโลกมายา เห็นบ่นี่ โลกมายา โลกนี่มันโลกมายาอยู่แล้ว มันตั๋วเฮามาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ตั๋วเพิ่มเข้าไปอีก มีแนวตั๋วเข้ามาเพิ่มไปอีก เห็นบ่ มึงจะจื่อ ลุงจันทร์ หน้าตาอาจารย์ไพจิตร แม่ง มันคักแท้บัดนี้ <laughs> โอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พวกลูกศิษย์ลูกหา มันสิฮู้ สูสิได้ฮู้ว่าผู้ใดนั่นน่ะ เข้ามาหาสูน่ะ แบบบริสุทธิ์ผุดผ่องบ่ แบบบริสุทธิ์ มีความบริสุทธิ์ใจเข้ามาหาสูบ่ หรือแต่งเติมสีแต่งเข้ามาเพื่อมาหลอกมาหลอนสู ต้องระวังเด้ เห็นบ่ เบิ่งแอปเป็นตัวอย่างนี่ อาจารย์ถ่ายแอปอีหยัง ชื่อมัน ชื่อหยังก็บ่ฮู้ล่ะ แอปมันมานี่ เนี่ย เบิ่งเอาซะบัดนี้ พู้นล่ะ เบิ่งหน้าเฮาติล่ะ <laughs> โอ้ย กูละงึด เอา นี่แหละ ให้คิด พิจารณา คบคนนะ อย่าคบที่หน้า อย่าคบที่หน้าตาหลาย คบคนคบหยัง อย่าเอาหน้าตาเป็นหลักหลายเด้ บ่ได้เด้ พิจารณาทั้งภายในภายนอก ภายนอกภายในเขาผสมผสานกันเด้ อันนี้มันว่ามันแต่งแอปมางาม ต้องหาข้อมูลความเป็นจริงว่ามันแม่นอีหลีอยู่บ่ เนี่ย ระวัง สูอะ